ครับวันนี้มาร่วมกิจกรรมนะครับในพิธีเปิดการแข่งขัน โรงเรียน โรงเรียนกีฬาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สามสิบแปด นะครับซึ่งจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมรวมแล้ว สิบ วันนะครับเป็นการแข่งขันทั้ง สิบเอ็ด กีฬาประเภทกีฬานะครับ การแข่งขันครั้งนี้มีทางเทศบาลเมืองท่าโขลง เป็นเจ้าภาพ ในส่วนของการแข่งขันรอบคัดเลือกนะครับเป็นโซนภาคกลาง ซึ่งประกอบไปด้วยทั้ง สิบหก จังหวัดนะครับมี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง หกสิบสาม แห่ง ส่งนักกีฬาเข้ามาร่วมนะครับ
ครับแล้วก็ความพร้อมครับของเจ้าภาพในครั้งนี้ครับพูดถึงมีมากน้อยแค่ไหน
ก็เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่นะครับซึ่ง มีการแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโขนนะครับ ก็เป็นของเด็กนักเรียนของโรงเรียนท่าโขลงนะครับรวมทั้งในส่วนของเชียร์ลีดเดอร์นะครับซึ่งมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับได้ส่งประกวดดีกรีระดับแชมป์โลกนะครับ รวมทั้งวง โยธวาทิตต่างๆซึ่งการเปิดตัวในครั้งนี้เป็นการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับจังหวัดปทุมธานีเองมีศักยภาพในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษา เรามีมหาวิทยาลัยถึง สิบสาม แห่งนะครับเพราะนั้นนักเรียนนักศึกษาของเราก็มีความพร้อม ซึ่งการแข่งขันก็ทาง กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยนะครับ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับในการแข่งขันนักเรียนซึ่งต้องเรียนว่าโรงเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีอยู่ทั่วประเทศ การเรียนการสอนก็มีมาตรฐานนะครับไม่แพ้กับโรงเรียนของสังกัดกระทรวงศึกษาธิการแต่อย่างใด รวมทั้งในเรื่องการส่งเสริมเรื่องการกีฬาด้วยเช่นเดียวกันนะครับการแข่งขันในวันนี้ก็คงเห็นดังภาพนะครับเป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ ของท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะเจ้าภาพคือเทศบาลเมืองท่าโขลงครับ
การจัดงานในครั้งนี้ได้รับ ต่อไปครับ
ก็เป็นการแข่งขันในรอบคัดเลือกนะครับโซนภาคกลางซึ่งหลังจากคัดเลือกในวันนี้แล้วเนี่ยก็จะไปแข่งขันในระดับ ประเทศต่อไปซึ่งจะจัดในประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ ในส่วนของ จังหวัดปทุมธานีเองเราก็ได้รับเกียรตินะครับให้เป็นเจ้าภาพหลักในการแข่งขันโซนภาคกลางครับ
ในอนาคตมีแผนจะจัดระดับนานาชาติที่ที่จังหวัดปทุมธานี
จังหวัดปทุมมีความพร้อมมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสนามกีฬาวันนี้เช่นเดียวกันใช้สนามกีฬาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็เป็นสนามกีฬาชั้นนำซึ่งการแข่งขันกีฬานานาชาติต่างๆก็สามารถที่จะใช้จังหวัดปทุมได้ เพราะเรามีที่พักที่อาศัยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยว ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆรอบข้างนะครับเราก็มีอย่างเต็มพร้อมครับ
อยากปิดท้ายครับคำถามสุดท้ายอยากให้ท่านเชิญชวนแฟนกีฬามาชม อีเวนต์เนี่ยครับ
ก็เป็นการส่งเสริมในระดับ โรงเรียนนะครับนักกีฬาของเยาวชนตั้งแต่อายุ สิบสอง นะครับ สิบหก ปี สิบแปด ปีนะครับซึ่งอันนี้จะเตรียมตัวที่เข้าสู่ นักกีฬาทีมชาตินะครับซึ่งการแข่งขันก็ส่งเสริมโดยทางท้องถิ่นทุกแห่ง นะครับในประเทศก็ส่งกีฬานักกีฬาเนี่ยเข้ามาร่วมแข่งขันกันเป็นการเตรียมความพร้อมเบื้องต้นนะครับจริงแล้วโรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่น โรงเรียนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดก็มีนักกีฬาระดับทีมชาติหลายคนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทางท้องถิ่นได้จัดในเรื่องของการทั้งศึกษาการศึกษาก็ดีนะครับการกีฬาก็ตามเนี่ยได้อย่างดีนะครับก็เตรียมพร้อมให้กับพี่น้องเยาวชนของเราครับ
ถามพี่สุเทพนิดนึง ครับผมพี่เทพการจัดครั้งนี้นี่เทียบเท่าระดับมหาวิทยาลัยระดับประเทศมีแผนที่จะจัดอีเวนท์ที่ใหญ่กว่านี้ไหมครับ
ก็ยินดีนะครับถ้ากรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นของกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ได้คัดเลือก ในโอกาสต่อไปและในปีต่อไป ในฐานะเทศบาลเมืองท่าโขลงหรือว่าเทศบาลในเขตจังหวัดปทุมธานีก็มีความพร้อม
ครับ ขอบคุณครับ